สวัสดีครับ ผมโป้ง Run2Paradise ครับ กลับมาอีกแล้ว แต่วันนี้จะมารีวิวรองเท้า RoadBlast ครับผม RoadBlast ถือเป็นรองเท้า ASICS รุ่นที่ 2 เท่านั้นนะครับผมที่ใช้ FlyteFoam Blast FlyteFoam Blast เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไง โฟมที่เป็นเหมือนกำลังเปลี่ยนเกมของ ASICS ASICS ไม่เคยมีโฟมหรือว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆอย่างนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นโฟมตัวนี้เคยใส่ในรุ่นแรกแล้วอย่าง Nova Blast นะครับผม แล้วเรามาดูกันว่า RoadBlast ที่ออกมาทีหลังหรือว่าเป็นรุ่นน้องของ Nova Blast เนี่ยมีคุณสมบัติยังไง แล้วแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ รองเท้า RoadBlast นะครับผมเทคโนโลยีเด่นของเขาเนี่ยคือจริงๆมันอยู่ในส่วนของ midsole เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่า โฟมที่เขาใช้คือโฟมอะไร คืออย่างนี้ครับ ASICS อ่ะออก FlyteFoam มาแล้ว 3 ตัว มันสำคัญยังไง FlyteFoam แบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ณ ตอนนี้ที่ ASICS ใช้นะครับผม หมายความว่า FlyteFoam ตัวแรกอ่ะถูกคิดค้นมาตั้งแต่ประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว โดยจุดประสงค์หลักของ FlyteFoam ตัวนี้คือ เบา 2 รับแรงกระแทก หมายความว่า ASICS ให้เป็นตัวเลขเลยนะครับ FlyteFoam เนี่ยจะเบากว่า EVA ปกติประมาณ 55% และ support ดีกว่าตัวปกติ 76% หมายความว่าอะไร มันชัดเจนครับว่าเทคโนโลยีเด่นของ ASICS เนี่ยคือเจล การที่เราใช้โฟมหนักมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้รองเท้ายิ่งน้ำหนักเยอะ เพราะฉะนั้นนะผมว่าโจทย์หลักของ ASICS ในช่วงแรกนะครับผมมันต้องเบา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเคลมว่าเนี่ยมันเบากว่าปกตินะ 55% อันเนี้ยเขาบอกว่าโฟมเนี้ยเป็นโฟมที่เบาที่สุดเท่าที่ ASICS เคยคิดค้นมานะทำให้ ASICS ผลิต โฟมอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ ของรองเท้าสาย performance โฟมตัวนั้นชื่อว่า FlyteFoam Propel ครับผม FlyteFoam Propel มีคุณสมบัติหลักยังไงนะครับผม 2 ข้อนะครับผมถ้าเกิดเป็น FlyteFoam ธรรมดานะครับผมมันจะเบาแล้วก็ support ใช่ไหมครับส่วน FlyteFoam Propel เนี่ยโฟมตัวที่ 2 ที่ถูกพัฒนาต่อมาเนี่ยมันจะเด่นในเรื่องเบาและดีดเด้งครับผมนี่เห็นไหมครับมันแตกต่างกันชัดเจน แล้วพอ 2 ตัวนี้มาผสมกันจน คือ ASICS ก็เริ่มใช้ โฟมตัวนี้ในหลายๆรุ่นเขาไม่ได้ใช้โฟมตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมอย่างหลายๆรุ่นอย่าง ASICS Nimbus เนี่ย21เนี่ยเขาก็ใช้โฟม2ตัวแล้วเป็นรุ่นแรกๆเลยที่ใช้โฟม2ตัวคือ FlyteFoam ด้วยนะครับผมในส่วนข้างหลังแล้วก็ FlyteFoam Propel ด้วยในส่วนด้านหน้าเหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้รองเท้า support แล้วก็ไม่นิ่มเกินไปนิ่มเกินไปบางคนรู้สึกยวบจนมาภายในปีนี้ครับปีนี้สำคัญมากผมว่าโฟมนี้น่าสนใจมากๆของ ASICS ASICS เปิดตัวโฟมใหม่ที่เรียกว่า FlyteFoam Blast ครับผม Blast นี่แปลว่าระเบิดตุ้ม เด่นมากครับโฟมตัวนี้ ASICS บอกว่าเป็นโฟมที่นุ่มและเด้งที่สุดเขาตัดคำว่าเบาออกเหตุผลผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนเลย คือไอ้รองเท้าที่เขาใส่ในรุ่นแรกคือ Nova Blast มันไม่มีเจล เพราะฉะนั้นน่ะมันสามารถทำโฟมตัวนี้ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เบามาก แต่มันก็ไม่ได้หนักจนเกินไป สมเหตุสมผลมากๆครับผม สมเหตุสมผลมาก เพราะฉะนั้น FlyteFoam Blast เนี่ยมันจะเด่นอย่างที่บอกนะครับผม นุ่มด้วย เด้งด้วย แล้วเป็น ASICS บอกเลยว่าโฟมเนี้ยเด้งสุด เท่าที่เคยมีมานะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม ถูกเปิดตัวไปแล้วในรุ่นแรกนะครับ Nova Blast เรามาดูรุ่นน้องอย่าง Rose Blast กันบ้างว่ามันแตกต่างกันไง มันมีคุณสมบัติกันยังไง แล้วก็เหมาะกับใครนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ FlyteFoam นะครับผม มาแล้วครับพระเอกของวันนี้นะครับผม Rose Blast ครับผม Rose Blast เรามาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับผม น้ำหนักตัวนี้นะครับผม US M9 ชั่งจริง 242 กรัม ซึ่งถือว่าเบามากนะครับผม เบามาก ASICS บอกว่ารุ่นนี้จริงๆแล้วเป็นสาย performance ด้วยนิดนึงนะครับผม โดยดีไซน์ออกมาให้เหมือนแบบใส่ในชีวิตประจำวันได้ ใส่เล่นฟิตเนสได้ ใส่วิ่งได้นะครับผม เพราะฉะนั้นน้ำหนักต่ำกว่า 250 ในคุณสมบัติประมาณนี้ถือว่าโอเคมากๆ 242 กรัม แล้วเรามาดูส่วนสำคัญครับผม Stack Height หรือความสูงของรองเท้ารวมถึง drop ด้วยนะครับผม ข้างหลังนะครับผม Stack Height สูง 24 มิล ข้างหน้า 14 มิล หมายความว่า Rose Blast ตัวนี้มี drop 10 มิลนะครับผม อันนี้เป็นทางเลือกของพี่ๆว่าถ้าเกิดคนใช้รองเท้ามี drop เนี่ย ก็อาจจะชินกับตัวนี้ปรับตัวง่ายหน่อยนะครับผม ส่วนที่ 2 ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ upper ครับผม upper ของตัวนี้เด่นเหมือนกัน เด่นมากๆ เพราะว่าเขาใช้ knit ทั้งหมดนะครับผม รวมถึงโลโก้ตรงนี้ด้วย แทบจะเป็น knit แบบแผ่นเดียวกันไปเลยนะครับผม แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วยเทคโนโลยีของ ASICS เจ้าเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับผม เขาบอกว่า knit ที่เขาถักนะครับผม ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย pattern ไม่เหมือนกัน ของผู้หญิงมันจะมีความกระชับกลางเท้ามากกว่าแยกกันนะครับ แยกกัน ส่วน heel counter ตรงนี้นะครับผม มีลักษณะแข็งแรงประคองเท้าได้ดีนะครับผม ส่วนอื่นก็ประมาณนี้ คือจุดเด่นหลักของ upper ของ Asics Rose Blast เนี่ยก็คือผ้า knit เลยแหละครับ แล้วก็ heel counter ที่แข็งแรงนะครับผม แค่นั้นจริงๆครับผม ผ่านไปแล้วในส่วนของ upper ส่วนสำคัญของรองเท้า Rose Blast นะครับผม องค์ประกอบสำคัญของรองเท้ารุ่นนี้สำคัญสุดก็คือส่วนของ midsole นะครับผม midsole เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วเขาใช้ FlyteFoam Blast โฟมที่ ASICS บอกว่าเป็นโฟมที่นุ่มและเด้งที่สุด คำถามคือเขาใช้โฟมตัวนี้อย่างเดียวไหม คำตอบคือไม่ครับผม เขาใช้โฟมที่เรียกว่า AMPI Foam มาผสม โฟม AMPI Foam เนี่ยจริงๆไม่ใช่โฟมใหม่เลย เป็นโฟมที่เขาเรียกว่าไง เป็นโฟมที่เน้นความแน่นนะครับผม มักจะใช้ในรองเท้ารุ่นที่เรียกว่าเป็นรองเท้ารุ่นรองท็อปของ ASICS นั่นเองถ้าเกิดตัวนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งข้อเสียของจุดนี้คือ ASICS อะกักไว้นิดนึง ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนตัว AMPI Foam เนี่ยเป็น FlyteFoam Propel นะครับผมว่าตัวนี้สุดยอดนะครับผม ตัวนี้สุดยอดแน่ๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นในส่วนของ midsole ASICS ใช้โฟม 2 ตัวนะครับผม 1 คือ FlyteFoam Blast 2 คือ Ampi โฟมนะครับผม2ตัว2ตัวนะครับผมในส่วนของ outsole นะครับผมองค์ประกอบสุดท้ายคือ ASICS เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วไม่ค่อยมีใครปฏิเสธเลยว่ารองเท้าของเขาเน้นความทนทานอยู่แล้ว จะสังเกตจาก Rose Blast ก็ได้นะครับง่ายๆ คือ Rose Blast เนี่ยพี่ๆสังเกตว่าขอบยางดำๆอันนี้คือเป็นยางทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่ใช้โฟมเลยนะครับผม จุดหนึ่งที่น่าสังเกตคือ ถ้าจะเป็นตัว Nova Blast เนี่ยรูตรงนี้นะครับผมมันค่อนข้างจะแทบจะตันเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Rose Blast เนี่ย รูตรงนี้ถูกคว้านลึกขึ้นครับผมผมว่ามันเป็นอีก trick หนึ่งของ ASICS ที่ทำให้รองเท้ารุ่นนี้เบากว่า Nova Blast นะครับผมซึ่ง Nova Blast เนี่ยหนักประมาณ 260 กรัมใช่ไหมครับน้ำหนักตัวนี้อย่างที่พูดไปข้างต้น 242 กรัม ซึ่งผมว่าสมเหตุสมผลมากสำหรับรองเท้าที่ใช้เดิน ใช้วิ่ง ใช้เล่นฟิตเนส แล้วใส่ทำความเร็วได้นะครับผมใส่ทำความเร็วได้ สรุปนะครับ Rose Blast เหมาะกับ การใช้งานลักษณะไหน ผมว่าส่วนตัวนะครับผมว่า วิ่งได้ตั้งแต่แบบพวกระยะ 5 โลจนถึง 21 กิโลนะครับหรือว่าระยะ half marathon นั่นเอง ด้วยความที่สเปครองเท้านะครับผมจริงๆ ใกล้เคียงกับ ASICS Tartar มากๆ คือความหนา 24 นะครับผม drop 10 น้ำหนัก 240 ซึ่งอาจจะมากกว่า Tartar นิดนึง แต่ผมว่ามัน support ดีกว่านะครับผม อันเนี้ยผมว่า 21 โลกำลังดี แต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆ หลายคนบอกว่าขาพี่แข็งแรง ผมว่า 42 ก็ไม่ใช่ปัญหา แล้วมันเหมาะกับรูปเท้าแบบไหนนะครับผม ผมว่า ASICS Rose Blast เนี่ยเหมาะกับทุกรูปเท้า หมายความว่าเท้าเว้าก็ใส่ได้ เท้าปกติก็ใส่ได้ เท้าแบนก็ใส่ได้นะครับผม แต่ผมไม่แนะนำสำหรับคนเท้าล้ม เท้าล้มหรือว่า overpronation เวลาใส่รุ่นนี้จริงๆ คล้ายกับ Nova Blast เลยรุ่นพี่ คือเวลาใส่แล้วตรงนี้มันไม่ค่อยประคองเท้า มันประคองเฉพาะส้นตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังหารองเท้าทำความเร็ว ใส่ได้หลากหลาย คือใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ ใส่เดินก็ได้ ใส่เล่นฟิตเนสก็ได้ ผมว่าตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าลองมากๆครับผม ไม่ควรตัดทิ้งเลยครับผมสำหรับ ASICS Rose Blast พี่ๆบอกว่า Rose Blast เนี่ยมีแต่ข้อดีเหรอ รองเท้ารุ่นนี้มีข้อเสียบ้างไหมคำตอบคือมีครับ เหมือนรองเท้าหลายๆรุ่น ทุกอย่างมีข้อเสีย อย่างแรกเลยคือเรื่อง sizing ครับ sizing ของ Rose Blast เนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมเรียกง่ายๆเลยว่ามันสั้นกว่าปกติ ปกติแล้วเนี่ยผมใส่ US M9 เนี่ยเท้าผม 25.5 นะครับผมใส่ US M9 กำลังดีสำหรับ Rose Blast นะครับผมที่ผมได้มาใส่เนี่ยครับผม US M9 ผมชนเลยครับไซส์ที่ถูกต้องจริงๆ คือผมควรจะใส่ US M9.5 เพราะฉะนั้นฝากพี่ๆพิจารณาเรื่องไซส์ด้วยนะครับผม อย่างที่ 2 สีครับผม สีเนี่ยด้วยความที่มันเพิ่งเปิดตัวใหม่มาก สีมีให้เลือกแค่สีเดียวครับ เป็นสียูนิเซ็กด้วยผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยสีเดียวกัน แต่ว่าไซส์มันไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเลือกเราก็ควรผู้ชายควรเลือกไซส์ผู้ชาย ผู้หญิงควรเลือกไซส์ผู้หญิงนะครับผมอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ ฝากพี่ๆพิจารณาอีกข้อหนึ่งครับผมประมาณนี้ Asics RoadBlast ในวันนี้นะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวของ ASICS ที่ผมว่าคุ้มราคามากๆ คุ้มราคามากๆ ด้วยสเปคที่ไม่นุ่มจนเกินไปใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับผม support กำลังดีนะครับผมเหมาะตั้งแต่ระยะอย่างที่บอก 5 โลจนถึง 21 โล ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับ Asics RoadBlast episode ต่อไปครับผมว่าด้วยราคา 3,000 บาทเนี่ยมีอีกหลายตัวเลือกที่น่าสนใจ episode ต่อไปนะครับผมจะเทียบ 3 รุ่นนะครับผมคือ Asics RoadBlast Saucony Kinvara 11 นะครับผมแล้วก็ Altra Escalante 2 นะครับผมว่า 3 ตัวนี้ด้วยราคาไม่ถึง 3,000 เนี่ยน่าสนใจมากก็จะเจอกันใน episode ต่อไปนะครับผมก็วันนี้จบคลิปแล้วครับผมก็ถ้าเกิดพี่ๆชอบในคอนเทนต์หรืออะไรนะครับผมฝากขออนุญาตนะครับผมพี่ๆกด Subscribe นะครับผมสิ่งสำคัญสุดนะครับผมถ้าเกิดพี่ๆมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับผมสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมและทีมงานจะทยอยตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมสำหรับการรีวิว Asics RoadBlast ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ